ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter TikTok เพจ และ Instagram วันนี้ผมมาที่ตลาดป้าจุไรครับ เขาเรียกว่าตลาดศาลายา แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินอีกแล้ว ซึ่งในมุมมองของนักกฎหมายถือว่ามันไม่ได้ฉุกเฉินอะไรหรอกครับท่านที่เคารพ โรคติดต่อร้ายแรงนี่มันมีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองรัชกาลที่หก เขาเรียกโรคหาทำปอดโรคไข้ทรพิษ ตอนนี้รัฐบาลก็กลัวม็อบไปไล่ ก็เลยประกาศภาวะฉุกเฉินภาวะฉุกเฉินนี่มันสงครามโลกมันก่อการร้ายมันเผา ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็เรียกภาวะฉุกเฉิน ที่คนมันปากท้องนี่ฉุกเฉินอะไรครับท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแรกที่นครปฐม ก็ถือว่าเป็น จังหวัดหนึ่ง นะครับที่อยู่ในหกจังหวัด ถูกกำหนดให้กลับบ้าน เวลาสองทุ่มครับ ทีนี้ไอ้พวกนายแพทย์พวกหมอพวกอะไรต่างๆนี่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มันมีบ้านตั้งสองร้อยห้าสิบล้านแบบผบทบลูกพลเอกจอห์นนี่ มันก็นอนสบายกับเมียมันหรือว่ากับ ว่างๆมันก็ขับรถไปอีกบ้านหนึ่งหาเมียน้อย แต่ชาวบ้านมันนอนสลัม มีสังกะสี แคมป์คนงานนี่มันร้อน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไอ้พวกผู้หลักผู้ใหญ่ในทำเนียบรัฐบาลก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับ ผมมีอดีตผู้บัญชาการเหตุการณ์ช่วยเหลือประชาชนมาตลอดของกระทรวงมหาดไทยจึงพยายามจะสะท้อนสิ่งนี้ ให้แก่รัฐบาล แต่ว่านายกรัฐมนตรีพลเอกแกปล้นมาแกไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่าแกไม่ได้เลือกตั้งแบบผมได้มาแสนสองหมื่นกว่าคะแนนนี่เพราะฉะนั้นการที่ทหารมาปกครองเวลาจะออกกฎอะไรแกก็เห็นประชาชนเป็นพลทหารเรียกมาตบบ้องหูเสียอย่างนั้นใครไปพูดมาก ก็สั่งจับเข้าคุกเสีย พวกตุลาการเพื่อนผม มันก็คล้อยตามไปด้วยก็เลยทำให้ประชาชนเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้า มาตลาดแล้ว อย่าเห็นแต่หน้าผมอย่างเดียว ก็ดูบรรยากาศของความเป็นจริงด้วยนะครับ สิ่งนี้มันไม่มีทางที่จะหนีไปได้ แม้จะเกิดสงครามโลกหรือสงครามในประเทศมันก็ต้องมีปูปลากุ้งหอยกับข้าวหมูหมากาไก่ เวียดนามก็กินนะหมูมีหมานะครับ นี่ก็ต้องทำค้าขายกัน นี่ก็ คือตลาดศาลายาของจังหวัดนครปฐมอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพนี่นะครับ เจ้าของตลาดผมก็รู้จักกันดี ก็สะอาดสะอ้านดีครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาก็ต้องทำกัน ผมก็พาให้ท่านเห็นบรรยากาศ ทั้งหลาย แล้วก็ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ยังไงแกก็ไม่ปิดนะครับสบาย พอปิดร้านอาหารปิดร้านรวงประชาชนก็สะดวกไปซื้ออาหารกล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่พี่น้องประชาชนก็ต้องหาเงินวันครับท่านที่เคารพคนที่นั่งขายนี่บางทีไม่ใช่ เป็นเถ้าแก่นะลูกจ้างเขานะครับก็มาค้ามาขายกัน นะครับอันนี้ก็ เป็นบรรยากาศของตลาด ที่พี่น้องประชาชนได้เห็น กันแล้วจากรายการของเรานะครับ ซึ่ง มีหน้าที่ทำงานฟรี แปลว่าเห็นบรรยากาศจริงๆไม่ใช่นั่งใส่สูทโม้กันที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ไม่รู้ความจริงว่าสภาพจริงมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ มีเราชนะมีมสามสิบสามด้วย นะครับ ปรากฏขึ้นได้ ก็พาท่านทั้งหลายให้เห็นบรรยากาศทั่วๆไปทุกวันนี้ตลาดนี่เขาก็สะอาดดีนะครับ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเทียมทันกับตลาดเมืองเปสฮังการี ของไทยเราก็ไม่ใช่กระจอกนะครับ มันต้องพัฒนาเพราะว่าถ้าเขาไม่พัฒนาเขาก็ค้าขายไม่ได้ เห็นไหมครับ ทุกวันสะอาดสะอ้านมีมะม่วงปลอมนะฮะแต่ลูกจริงก็มีเท่านี้ อันนี้ก็บรรยากาศทั้งหมด ที่ท่านทั้งหลาย จะได้เห็นภาพ และก็ได้ดูชม มีรายการเราเท่านั้นแหละครับที่ทำงานฟรี สามารถสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนชัดเจนได้โดยที่ไม่เกรงกลัวอิทธิพลของ ผู้มีอำนาจในประเทศ ที่ผมเข้ามาในตลาดนี้ทำตามกฎเกณฑ์นะครับ มีสติ๊กเกอร์มีอะไรเรียบร้อย ครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือความจริง ที่รายการเรามาทำจริงๆไม่ได้โม้ไม่ได้นั่งเทียนแล้วก็ไม่ได้ ตำหนิผู้หนึ่งผู้ใด รายการนี้ผมใช้สิทธิตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ มาตรา สี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด หกสิบสามและก็เจ็ดสิบแปด สะท้อนปัญหาของประชาชน ให้ผู้มีอำนาจในประเทศได้รับทราบ สวัสดีครับ